ข้อเสนอเดิมของไทยที่ไปขึ้นโต๊ะเจรจาเมื่อวันที่สาม กรกฎาคม จากการให้สัมภาษณ์ของคุณวิชัยในบลูมเบิร์กเนี่ยสั้นๆง่ายๆเลยก็คือว่าวันนั้นเนี่ยไทยบอกว่าจะให้สหรัฐขาดดุลน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในห้าปีด้วยการซื้อของสหรัฐเยอะขึ้นอย่างเช่น แอล เอ็น จี ก๊าซเหลวนะก๊าซธรรมชาติแล้วก็ซื้อเครื่องบินโบอิ้ง ตอนนั้นยังไม่ได้บอกว่ากี่ลำแล้วก็จะซื้อสินค้าจากสหรัฐมากขึ้นเป็นกลุ่มสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรมแต่ก็ไม่มีรายละเอียดว่าจะซื้อขึ้นเยอะขนาดไหน อีกอันหนึ่งก็คือไทยจะยอมยกเลิกมาตรการที่ไม่ใช่ภาษี กับสินค้าจากสหรัฐ ในบางรายการโดยยังไม่มีตัวเลขในขณะนั้นอันนั้นคือของวันที่สาม แล้วก็ ตกลงกันไม่ได้ ทีนี้คุณพิชัยก็บอกว่าจะทำข้อเสนอเข้าไปใหม่ให้เป็นวินวิน อันนี้มีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะ ก็คือจากข้อเสนอเดิมเพิ่มเป้าหมายเป็นว่าจะให้สหรัฐขาดดุลน้อยลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในห้าปีแปลว่าอะไรแปลว่าเราต้องซื้อของเขาเยอะขึ้น วันนั้นก็เลยมีตัวเลขของการซื้อ สินค้าสองกลุ่มใหญ่ๆออกมา คุณพิชัยบอกว่าถ้าเราซื้อได้ปริมาณเนี้ย ตัวเลขการขาดดุลสหรัฐมันจะน้อยลงก็คือการซื้อก๊าซ แอล เอ็น จี จากสหรัฐ พี่นาจำไม่ได้ว่ากี่ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ว่าจะซื้อเครื่องบินโบอิ้งประมาณแปดสิบลำให้การบินไทยซื้อจากสหรัฐ สองตัวเนี้ย จะทำให้ สหรัฐขาดดุลเราน้อยลงเยอะแล้วมันมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่ายอมลดภาษี สินค้านำเข้าจากสหรัฐให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ให้ทุกรายการพี่นาไม่เห็นรายละเอียดว่าที่เรายอม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยยอมตัวไหนบ้าง เพียงแต่บอกว่าไม่ใช่ทุกรายการปรากฏข้อเสนอนี้ส่งไปสหรัฐไม่เอา